คุณจำผมไม่ได้ แต่ผมจำคุณได้ คุณชื่อกิกานดา สามีชื่อรัตนพงศ์ คุณเป็นคนรักต้นไม้ คุณชอบสีชมพู ใส่รองเท้าเบอร์หก คุณชอบกินก๋วยเตี๋ยว แต่คุณกินเพียงแค่สิบเส้น เวลาคุณกินข้าว คุณชอบฟังเพลงนี้ คุณเป็นคนรักธรรมชาติ คุณเป็นคนเส้นตื้น คุณมีระเบียบ รักความสะอาด ตลก ขี้บ่น ขี้งอน และเป็นอัลไซเมอร์
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในงานแต่งงานของคุณกิการดาและคุณรัตนพงศ์นะครับ
ผมจะรักและดูแลคุณตลอดชีวิต
เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย
ไปเดินเล่นเหรอ
อืม
ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่
เฮ้ย
ไทยประกันชีวิต